เจออะไรสล็อต หาอะไร อู้งูสิงครับงูสิง หมาไล่ขึ้นต้นไม้ครับ สิงตัวใหญ่มาก สิงนอนเฟื่อยครับ น่าจะประมาณ เกือบสองโลอยู่มั้งครับนี่ ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก อืม ถ้าลงมาเสร็จหมาแท้ อย่าโดดลงมาเด้อ อยังหันละ หมาจะกัด เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อไป เจ้าสล็อตไลมา พอดีว่าขึ้นต้นไม้ ตัวมาเริ่มเลยครับ เอาไปขายกันหนาจะได้อยู่ สามร้อยครับ แต่บ่เอาเพิ่นดอก ปล่อยไว้นี่แหละครับ อย่าพาหมาหนี บ่ต้องโดดลงมา โดดลงมาแล้วเสร็จหมาแท้ นั่น จักรแลนเจอแล้วจ้องอยู่ โอ้ตัวใหญ่แห้งครับ ประมาณ เกือบสองเมตรครับ สิงครับสิงธรรมดา โมเมนสิงเสือโมเมนสิงดง สิงท้องบ่หรือสิงหยัง ตัวใหญ่มากครับ อือ ข้างบนจะเป็นภูครับห่างจากนี้ห้าร้อยเมตร นี่เป็นตีนภูครับ ในป่ายางแพลนออกจากป่ายาง หมาเลยยำมา พอดีขึ้นต้นไม้ท่าน น่าจะรอดครับ ก็ต้องปล่อยไปก่อนครับ ขยายเผ่าพันธุ์ไปอีก งูงูมีพิษครับงูสิง ลางคนเขาก็ไปต้ม ต้มแซ่บคือกันครับ แต่ผมบ่กินงู ผมไปจะบอกเอาเพิ่นน้ำละครับ นี่ หมาพานครับ ก็สิปล่อยไว้นี่แหละครับ อย่าโดดลงมาเด้อ โดดลงมาเสร็จหมาแท้ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงพอเท่านี้ละครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ อย่าเจ็บอย่าจนทุกคนครับ สวัสดีครับ